วันนี้ก็จะมาแชร์ประสบการณ์การเคยทำจิตบำบัดของตัวเอง เรื่องของการเป็น LGBTQ แล้วก็ไม่ได้รับการยอมรับจากที่บ้าน เรื่องนี้มันเริ่มจากตอนที่เพื่อนอีฟป่วยเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเขาก็ตัดสินใจที่จะไปพบแพทย์นะคะ ซึ่งเราเนี่ยรับหน้าที่เป็นเพื่อนในการพาไป แล้วทีนี้หลังจากที่เพื่อนพบคุณหมอเสร็จปุ๊บอะหมอก็แนะนำว่าจะมีการรักษาอีกรูปแบบหนึ่งก็คือการทำจิตบำบัด ก็คือจะไม่ใช่แค่การกินยาหรือกินเคมีเข้าไปอย่างเดียวอะจะเป็นการได้พูดคุยได้ทำจิตบำบัดไปด้วย ซึ่งเพื่อนเราก็ตัดสินใจที่จะไปทำจิตบำบัดตรงนี้นะคะ ที่โรงพยาบาลนั้นนะคะก็คือไปทำจิตบำบัดเนี่ยจะอยู่ที่ห้องชั้น2เนาะแล้วก็พยาบาลนะคะจะทำหน้าที่เป็นคนทำจิตบำบัดเรียกว่าเป็นนักจิตบำบัดแหละ แล้วทีนี้ครั้งแรกที่เพื่อนเข้าไปอ่ะก็คือเพื่อนเข้าไปคนเดียวนะคะเขาก็นัดแบบอีก1สัปดาห์ถัดมาเพื่อนเราก็เข้าไปทำจิตบำบัดปกติแหละ แล้วสักแป๊บหนึ่งอ่ะคุณพยาบาลก็ออกมาเรียกเราเข้าไปทำจิตบำบัดด้วยนะคะ เป็นเหมือนการใช้เพื่อนนะคะในการบำบัดไปด้วย พยาบาลก็สอบถามแล้วก็ทำแบบประเมินเราด้วย ก็คือมีเอกสารอะมาให้เราเขียนประเมินสุขภาพจิต แล้วก็มีการเขียนบรรยายอะไรต่างๆเนาะ แล้วก็มีการฝึกการนั่งนิ่งๆ แล้วก็ตามความรู้สึกตัวเองนะคะ ตรงนั้นก็ได้ฝึกด้วย แต่ว่าสิ่งที่บังเอิญที่ค้นพบอ่ะก็คือว่าหลังจากที่พยาบาลให้เราเขียนเอกสารบรรยายอะไรต่างๆ ลงไปแล้วปุ๊บพยาบาลก็เอาไปอ่าน ก็ปรากฏว่าตัวอีฟเองเนี่ยก็มีภาวะเรื่องของความกังวลนะคะ ที่มันมีแนวโน้มที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้ แต่เรายังไม่ได้อยู่ในระดับที่เป็นสีแดงเนาะสมมติมี5ระดับเนี้ยอีฟอาจจะอยู่ประมาณระดับที่4อะไรเงี้ยนะคะ คือยังเป็นสีส้มยังไม่แดงแล้วก็ยังไม่แบบถึงกับต้องกินยาอะไรอย่างนั้น แต่ว่าพยาบาลก็บอกว่าก็มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของปมเรื่องที่บ้านนะคะ คือในเรื่องที่เขียนบรรยายอ่ะมันเป็นเรื่องของการที่เราอ่ะไม่อยากกลับบ้าน เราเขียนบรรยายความรักที่มีต่อครอบครัวต่อพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ตอนนั้นมันเป็นความรู้สึกที่ไม่อยากกลับบ้าน ไม่อยากกลับไปเจอความรู้สึกที่เรารู้สึกว่าที่แห่งนั้นน่ะไม่มีที่สำหรับหัวใจของเรา เหมือนพอเราอยู่ตรงนั้นน่ะมันไม่มีที่ของเราเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเหมือนคุณพยาบาลก็คงจับสัญญาณได้แหละว่าเราน่าจะมีปัญหาตรงนี้ ก็เลยให้เราเล่าให้ฟังนะคะว่าเราเจอปัญหาอะไรอยู่ เราก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราเนี่ยเป็นหญิงรักหญิง หรือว่าเป็น homosexual นะคะ ก็คือเราจะรู้สึกรักเพศเดียวกัน แล้วเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด แล้วก็เป็นสิ่งที่ครอบครัวเนี่ยไม่ยอมรับอย่างร้ายแรงมากๆ แล้วทีนี้มันก็เป็นความรู้สึกว่าเราอะไม่อยากที่จะเข้าไปเป็นปัญหาให้กับครอบครัว ไม่อยากให้เขาคิดมาก ไม่อยากอะไรเงี้ย แล้วเวลาเรามีปัญหาอะไรพวกนี้นะคะ เราก็จะเก็บไว้คนเดียว จะไม่สามารถปรึกษาใครได้ ไม่สามารถเล่าให้ใครฟังได้อะไรอย่างนี้เนาะ อย่างตอนนั้นก็เลยได้เล่าให้พยาบาลฟังนะคะ เราก็เล่าให้ฟังแหละเรื่องที่เราคบผู้หญิง feedback ที่ได้จากครอบครัวก็คือเขาไม่โอเคมาก แล้วก็มีถ้อยคำ hate speech นะคะ เป็นถ้อยคำที่แสดงความรังเกียจออกมา เป็นถ้อยคำรุนแรง ซึ่งพยาบาลก็คือรับฟังดีมากๆนะคะ แล้วก็ให้เราพูดจนหมดว่าเรารู้สึกยังไง ทีนี้พยาบาลก็ให้แง่คิดมาอย่างหนึ่งนะคะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะบางทีอ่ะคนที่เขาไม่เข้าใจอ่ะเขาก็ไม่เข้าใจนะคะแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะทำให้ใครที่จะเข้าใจได้ทุกคนเราไม่สามารถที่จะเป็นสิ่งที่จะต้องให้ทุกคนเข้าใจได้ตลอดว่าเราเป็นอะไรหรือต้องเปลี่ยนเพื่อให้เขามาเข้าใจเราทำให้เขาพอใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นคุณแม่เนาะเขาอาจจะรับข้อนี้ไม่ได้พยาบาลก็เลยแนะนำว่าโอเคถ้ารู้ว่าเขารับข้อนี้ไม่ได้เราอาจจะพูดเฉพาะสิ่งที่เขาอยากได้ยินเพื่อไม่ให้เป็นประเด็นเป็นปัญหาที่จะต้องมาถกเถียงกันในเมื่อเราอะมองกันคนละมุมมองแล้วก็อยู่กันคนละบรรทัดฐานอย่างเราเป็นอย่างนี้เราไม่ได้อยากให้มันเป็นนะคะแล้วมันก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ส่วนเขาก็ไม่สามารถจะเปลี่ยนความคิดอันนั้นได้เหมือนกันเพราะว่าเขาเติบโตมาด้วย culture อีกแบบนึงหรือว่าถูกปลูกฝังมาอีกแบบนึงว่าแบบนี้มันคือสิ่งที่ผิดซึ่งตรงเนี้ยพยาบาลก็มาแนะนำซึ่งไอ้คำคำนั้นอะมันปลดล็อกอีฟไปเลยว่าไอ้สิ่งที่มันหนักอึ้งที่เรารู้สึกว่าเราต้องพยายามทำให้เขาเข้าใจหรือต้องพยายามเป็นในสิ่งที่เขายอมรับได้อะไรเงี้ยมันปลดล็อกไปเลยคือคำว่าเราพูดเฉพาะในสิ่งที่เขาอยากได้ยินก็ได้นี่อย่างเช่นเขาอยากได้ยินว่าเราเป็นเพื่อนกันเรากับคนที่เราคบอยู่เป็นเพื่อนกันคือสิ่งที่เขาต้องการได้ยินแม้ว่าเขาจะรู้อยู่แล้วแต่สิ่งที่เขาอยากได้ยินคืออันนี้ก็โอเคถ้าอย่างนั้นก็นี่คือเพื่อนเราเพื่อนสนิทของเรานะไม่ให้เราอะปะทะแล้วต้องแบบ force เพื่อให้เขามาเข้าใจเราหรือให้เขา force เราเพื่อให้เราเปลี่ยนไปเป็นแบบที่เขาต้องการซึ่งตรงนั้นน่ะมันช่วยรักษาสุขภาพจิตเราอะจากที่ดิ่งมากๆจนเกือบจะเส้นแดงแล้วเงี้ยให้รู้สึกว่ามันยังมีหนทางนะมันยังมีทางที่เราสามารถที่จะไม่ปะทะหรือหลีกเลี่ยงการที่จะต้องทะเลาะกันรุนแรงแล้วก็นำไปสู่ความสูญเสียอะไรอย่างนี้ได้นะคะตรงนี้ก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้เพื่อนฟังเพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนที่แบบถามอีฟเข้ามาว่าทำยังไงให้ที่บ้านยอมรับอะไรเงี้ยอีฟก็ต้องสารภาพตรงนี้เลยว่าก็จนปัญญาเหมือนกันจริงๆคือไม่รู้วิธีเหมือนกันว่าจะทำยังไงให้ครอบครัวยอมรับอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองอ่ะก็ยังไม่สามารถทำได้เลยนะคะ